มัดตะกร้าไม่ได้ว่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำการแพ็คต้นไม้กันค่ะ
เทปกาว พันใช่ไหม
กับช่องมาริสา channel เช่นเดิมนะคะเพื่อนๆวันนี้เราได้เงินไหลมาด่างนะคะ
คือว่าเราจะเจาะรูก่อน
มีเพื่อนๆ
เนี่ย รูอะไร
สั่งเงินไหลมาด่างนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการแพ็คให้เพื่อนๆดูกันนะ ว่าวิธีการแพ็คเราก็แพ็คกันได้ง่ายๆเลยนะคะ
เดี๋ยวมันวิ่งไปวิ่งมาไงตัวเอง เราว่ามันไม่พอดีเออไม่พอดีใช่ไหม
โดยที่เราก็มีของอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะทำแบบไหนยังไงไม่ให้ต้นไม้นะคะโดนกระเด็นหรือว่า บอบช้ำนะคะ เรามีวิธีการทำง่ายๆนะคะ
มันต้อง
โดยที่ไม่ต้องยุ่งยากไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ
นี่เลย
วันนี้ต้นไม้ที่เรานำมาแพ็คนะคะ ก็คือเงินไหลมาด่างนะคะ ต้องทนุถนอมเขาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยนะคะ แต่ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็ไม่ได้แพงจนสูงเกินไปนะคะ เราใช้กระดาษทิชชู่มาวางไว้ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ถุงพลาสติกมาห่อหุ้ม ตามด้วยเทปกาวค่ะ เทปกาวมาติดเพื่อไม่ให้เขากระเด็นออกมานะคะ
นี่ เราไม่เห็นที่เรามันจะมัดอะไรใช่ไหมเออก็มาอย่างนี้ใช่ไหมใช่ก็ทำอย่างนี้
พันเทปกาวให้รอบๆกระถางต้นไม้กันไปได้เลยนะคะ
แต่มัดเพื่อนี้
แค่นี้ค่ะ
เพราะว่า
อันนี้เราก็ต้องค่อยๆทำนิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าทำปริมาณเยอะๆก็อาจจะว่องไวแบบนี้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พันให้รอบๆเสร็จทีนี้เราก็จะใช้ ปิดทับให้หมดเลยนะคะ เพื่อว่าดินจะไม่ได้กระเด็นกระถางจะได้ไม่กระเด็นออกมานะคะ เพราะว่ากระถางที่เราส่งวันนี้นะคะ ก็คือเป็นกระถางที่เราปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ ต่อมานะคะ เราก็ใช้พลาสติกกันกระแทกค่ะ นี่คือพลาสติกกันกระแทก เราก็มาค่อยๆห่อหุ้มเขาอีกทีนึงนะคะ เพื่อต้นน้องเขาจะได้ไม่บอบช้ำนะคะ
เดี๋ยวใส่กันกระแทก เพราะว่าเดี๋ยวมันกันกระ
ใช้พลาสติกกันกระแทกนะคะ ห่อหุ้มลำต้นเขาให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดเทปกาวเขาไปอีกรอบนึงนะ เพื่อเขาจะได้ไม่หลุดรุ่ยออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลำต้นของเรานะคะ วันนี้เราจะห่อใส่ตะกร้ากันนะคะ โดยที่เราไม่ได้ใส่กล่องไปเลยนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าส่งไปเลย เพราะว่าน้องเขาจะได้หายใจแล้วก็ทางผู้ส่งก็จะได้รู้ว่านี่เป็นต้นไม้นะ จะได้ระวังในการโยนในการหอบหิ้วนะคะ
อืม
โอ้ เยี่ยม
นะ ต้องใช้กล่อง
แพ็คของแบบมืออาชีพ
คือว่าเราก็แพ็คเป็นนะแต่เราอะขี้เกียจ
ตอนนี้เราก็จะแพ็คใส่ตะกร้านะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาพอเราแพ็คเสร็จเรียบร้อยป้องกันการกระแทก
ผ่านการแพ็คมาเยอะนะ
ป้องกันดินไหลออกมาป้องกันใบไม้บอบช้ำ
แพ็คส่งไว้พี่อะตอนแรกพี่เขา ซื้อไอ้นั่นไง
เสร็จทีนี้เราก็
นางไหมอะไร
หาตะกร้ามานะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นตะกร้าที่พอดีกับกระถางนะคะ จะดีมากๆเลย แต่วันนี้เราไม่มีตะกร้าที่เขาพอดีกับกระถางนะ
มันไม่มี
ใบใหญ่เกินไปเราก็หาวิธีแก้ไขนะคะ โดยที่เราก็จะใช้ลังค่ะ ลังกระดาษหรือว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษทิชชู่ ที่มีปริมาณที่เยอะๆนะคะ เอามา เพื่อเอามาไว้ขอบๆของเขาระหว่างกระถางกับตะกร้านะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่ลื่นไหลนะ
กันมันคักคักไง
อ่า
ตอนแรกเราว่าเราจะใช้เชือกมัดใช่ไหม
ใช้ลวดใช่ไหมอืมใช่
มันต้องมัดแม่งนะ
นี่ไงคะที่บอกว่าเราต้องการทำให้ขอบตะกร้าระหว่างตะกร้ากับกระถางนะคะ เขาจะได้มีความแน่นหนาค่ะ แล้วเราก็จะได้ เขาจะได้ไม่กระถางมันจะได้ไม่ลื่นเนาะ ต้นไม้เราก็จะได้ไม่เกิดความเสียหาย เพราะว่าเพื่อนๆสั่งมาก็ราคาหลายร้อยเหมือนกันนะคะสำหรับ เงินด่าง เงินไหลมาด่างขาวต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองในต้นเดียวกันเลยนะ นี่ก็คือวิธีการแพ็คของเรานะคะ อาจจะไม่ใช่มืออาชีพมากนะคะ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แนวทางนะคะ แค่มี ตะกร้า มีกระดาษ มีติดตัวแบบนี้นะคะ ก็จะทำการแพ็คต้นไม้ส่งนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับการแพ็คต้นไม้ส่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้าอีกหนึ่งใบนะคะ ที่มีความเท่ากันนะคะ มาครอบไว้ข้างบน หลังจากนั้นเราก็จะใช้เชือกฟางมัดระหว่างตะกร้า2ใบให้ยึดกันติดให้แน่นอีกทีนึงนะคะ ก็จะมัดไปรอบๆตะกร้าเลยนะคะ เพื่อว่าตะกร้าเขาจะได้มีความแน่นหนา มัดไปรอบๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เทปกาวพันอีกรอบนึงนะคะ ทางร้านนะคะก็จะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูงาช้างนี่ก็เป็นด่างขาวสวยมากเลยนะคะ ออมชมพูด่างค่ะ นี่สวยสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆราคาไม่แพงไม่แรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไหลมาฮาร์ปด่างขาวแบบนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์ค่ะ ราคาแสนถูกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีพระนครค่ะบอนสีก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะที่นี่นะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสาchannle ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เงินไหลมา ชม